สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิปในหัวข้อพิเศษค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรางวัลใดให้กับคุณใน 2 สัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เจอเรื่องราวหลายๆ อย่างถาโถมมาภายใน 2 สัปดาห์นี้ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีเมษได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม เป็นชาวราศีเมษตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยค่ะ วันนี้เอฟใช้ไพ่ชินวาทาโร่นะคะ เขาไม่ได้มีกล่องที่มีชื่อนะคะ เป็นกล่องไม้ เปิดไพ่กันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมอบรางวัลใด เพื่อเยียวยาใจให้กับชาวลัคนาราศีเมษภายใน 2 สัปดาห์ หลังจากวันที่ได้รับชมคลิปค่ะ อันนี้พลิกออกมาพี่ๆเพื่อนๆคะ และดูสิ่งที่พลิกออกมา สี่ไม้เท้า ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความร่ำรวยนะคะ ต้องเป็นข่าวดีแน่แท้ เป็นข่าวดีแน่ๆที่จะทำให้โชคชะตาของคุณแบบชื่นใจสุดๆเลยนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลอง การเงินที่รุ่งเรืองมั่งคั่ง คุณจะเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรต่างๆนะคะ ผลลัพธ์ที่แสนแบบน่ายินดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่แท้นะคะ ข่าวดีก็คือคุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในพื้นที่ของคุณนะคะ ความก้าวหน้าความรุ่งเรือง การเงินความมั่งคั่งก็จะมา Queen of Swords ราชินีถือดาบสำหรับนี้เท่มาก Queen of Swords ราชินีถือดาบค่ะ ความคิดที่กระจ่างแจ้ง ความเด็ดขาดนะคะ เป็นบุคคลที่มีความปราดเปรื่องนะคะ และมีความเข้มแข็งในตัวเอง คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไม่ยอมให้ปัญหาใดๆค้างคาหรือคาราคาซังนะคะ ในช่วงเวลา 2 สัปดาห์นี้ คุณจะมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่ตรงพูดอะไรออกมาตรงเลยตรงประเด็นเลยหรือว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณจะไม่อนุโลม คุณจะไม่ปล่อยผ่านให้มันก่อเกิด ให้มันขยายผลกลายเป็นปัญหาใหญ่ ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายใน2สัปดาห์นี้ จะแก้ไขอย่างรวดเร็ว คุณจะเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตได้อย่างลงตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ปัญหานี้ขึ้นมาแก้ไข ปัญหานี้ขึ้นมาแก้ไข แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ จัดการอะไรได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ รางวัลก็คือคุณจะมีข่าวดีเรื่องของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความคิดที่กระจ่างแจ้ง 3เหรียญและสิ่งต่างๆที่เป็นการร่วมแรงร่วมใจร่วมหุ้นลงทุนนะคะ เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงเซ็นสัญญาอะไรที่เป็นความสำเร็จระยะยาว การสร้างเงินสร้างรายได้ระยะยาว มีเกณฑ์ที่จะรับจ็อบเสริม รับโครงการอะไรใหญ่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่วาจาเรียกทรัพย์ วาจาน่าเชื่อถือ เจรจาสื่อสารอะไรผู้คนให้ความสำคัญ ผู้คนแบบให้ความสนใจนะคะ คุณจะเป็นคนที่ช่วงนี้ทำงานอะไรร่วมกับผู้อื่นแล้วก็จะได้ผลประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ หรือทำงานเบื้องหลัง ทำงานคอยแก้ไขปัญหาจะได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่1ถ้วย อันนี้เหมือนอยากจะออกมา อุ๊ย The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรักที่ตัวเองปรารถนา ชื่นใจ ชื่นบานนะคะ ลงตัวในความรู้สึกนะคะ ท่านใดที่เป็นคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะ เคยแบบเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เคยแบบ ทำความรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ และพัฒนามาสู่การเป็นคนรักนะคะ จะมีความค่อยๆชัดเจนในความรักเกิดขึ้น นะคะ มีความสมหวังเกิดขึ้นในชีวิตแน่แท้ จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้น จะมีลาภผลก้อนโตมาถึงตัวนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักนะคะ และถ้าหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นจะแก้ไขได้เร็วมาก แล้วเพื่อนฝูงมิตรดีสหายดีจะเข้ามาเกื้อกูล จะเข้ามา ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้สึกว่า จะได้เจอทีมงานที่ดีอะนะคะ คุณจะเจอทีมงานที่ดีที่เข้ามาร่วมแรงแข่งขันในการสร้างสรรค์นะคะ แต่อาจจะเป็นทีมงาน อุ๊ย แล้วก็4ดาบค่ะ แต่อาจจะเป็นทีมงานที่แบบ คนอื่นไม่นึกไม่ฝันว่าจะทำงานด้วยกันได้ หรือว่าคุณอาจจะถูกมองข้ามก่อนที่ผลงานจะปรากฏก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าชาวเมษได้ทำงานอะไรร่วมกับผู้ใด คุณและทีมงานอาจจะถูกมองว่า โอ๊ย ก๊องแก๊งมากเลย จะทำสำเร็จเหรอ แต่สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเหมือนคุณอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อน และสุดท้ายก็ใช้ผลงานแบบ ตีแตก <laughs> ก็ใช้ผลงานนั้นอะในการแบบ ทำให้ผู้อื่นนั้นสงบปากสงบคำ หรือว่าทำให้ผู้อื่นนั้นรู้จักเงียบนะคะ ทีนี้มีไพ่สี่ดาบมาค่ะ สี่ดาบคือการได้พักผ่อนนะคะ สิ่งดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เป็นรางวัลกับคุณ ก็คือคุณจะเริ่มเข้าสู่วิถีความสุขกายสบายใจ พักผ่อนมากขึ้นนะคะ เข้าสู่โหมดชาร์จพลัง เข้าสู่โหมดสมดุลในวิถีของการกินอยู่นะคะ กินอยู่ กินอิ่มนอนหลับสิ <laughs> กินอิ่มนอนหลับนะคะ แล้วก็8ถ้วยค่ะ 8ถ้วยคือการเดินทางไกล 8ถ้วยคือการท่องเที่ยวนะคะ แล้วมีพระจันทร์นำทางด้วย มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกล โลกออนไลน์นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ลาภผลจากการทำงานกลางคืนนะคะ หรือคุณนั้นมีข่าวดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทาง และช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่ต่างชาติต่างภาษาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดน จะได้ความสำเร็จที่ก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ ถ้าทำงานกับคนที่ ไม่ได้อยู่ในสายงานเดียวกัน แต่ว่าร่วมทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ อันนี้เหมือนอยากจะออกมา เด็กถือไม้เท้าค่ะ ความมีชีวิตชีวา การเริ่มต้น ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และทำอะไรง่ายๆ แต่ได้รับผลมาเต็ม อุ๊ย ไพ่ The Empress ออกมา The Empress นะคะ พลังงานของผู้เป็นที่รัก ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย Abundance The Magician นะคะ 9ถ้วย 9ถ้วย แล้วก็ 6 เหรียญ เศรษฐีผู้มั่งคั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งใดเป็นรางวัลให้กับคุณใน 2 สัปดาห์นี้ คุณจะมีข่าวดี เรื่องของ การเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะทำอะไรออกมาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะปังนะคะ รวย รับทรัพย์นะคะ รับโชคนะคะ และเป็นอะไรที่บางทีแทบไม่ต้องลงทุนให้มากมายนะคะ เป็นสิ่งที่คุณทำเหมือนธรรมดาธรรมดาแต่ได้รับผลเยอะ แต่ได้ผลกำไรเยอะด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ The Empress นะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นผู้อยู่ ในสถานการณ์ ที่คุณจะต้อง ทำอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดชัดเจนก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณนั้นเป็นเหมือน สิ่งที่ผู้อื่นคาดหวัง และคาดหวังให้ตัวคุณนั้นน่ะช่วยเหลือเกื้อกูล คาดหวังว่าตัวคุณจะต้อง ทำสิ่งต่างๆ แล้วก็ เหมือนกับ เรียกร้องอะไรบางอย่างต่อคุณ คุณอาจจะพัก และยุติการแบกรับสิ่งเหล่านั้นนะคะ การทำอะไรที่เกินกำลัง การทำอะไรที่ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ผู้อื่นพัฒนาหรือว่าเติบโตขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบเส้นทาง ทางเลือกให้คุณนั้นน่ะ เป็นคนที่มีความคิดที่กระจ่างแจ้ง และบางครั้งการแสดงออกของคุณ ผู้อื่นอาจจะมองว่าดูเหมือนใจร้ายในบางที ตัดสินใจเด็ดขาดเกิน ตัดสินใจหรือพูดอะไร เหมือนไม่รักษาน้ำใจเกิน เหมือนกับไม่อยากรักษาความสัมพันธ์ แต่คุณอาจจะคิดย้อนหลังว่าทำไมต้องมีแต่คุณที่คอยรักษาความสัมพันธ์ เหตุใดจะต้องเป็นคุณที่คอยรักษาความสัมพันธ์ เหตุใดจะต้องเป็นคุณที่ต้องอนุโลม ที่ต้องเป็นฝ่ายเป็นผู้ใหญ่ กว่าใจดีกว่า ให้มากกว่าอะไรขนาดนั้นด้วยเล่า นะคะ แล้วผู้อื่น ไม่จำเป็นหรอที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์ต่อคุณถึงได้ เป็นทุกข์ สำหรับคุณขนาดนั้น ทำไมถึงได้สร้างปัญหาต่อคุณขนาดนั้น และสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นคุณเสมอที่ต้องเป็นฝ่ายพยายามรักษาความสัมพันธ์นะ และ ผู้อื่นก็สามารถทำตัวเป็นเหยื่อได้ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอนุญาตให้คุณเป็นคนที่แบบ ตรงมากเวลาที่จะว่า เวลาที่จะตัดสินใคร <laughs> เวลาที่จะพูดอะไร ที่เป็นการแบบจี้จุด ผู้อื่นเลยที่มีอีโก้อะไรบางอย่างนะคะ ที่มีสิ่งที่แบบ แฝงไว้อยู่ในใจของตัวเอง และทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงออกมา ก็ไม่ค่อยที่จะมีเหตุผลอะไรเท่าไหร่นะคุณจะเป็นคนที่จี้จุดได้ตรงประเด็น แล้วก็ทำให้ ผู้คนนั้นน่ะ อาจจะต้องยอมจำนน หรืออาจจะต้องยอมพักออกมาจากการอยากได้อะไรจากคุณเรียกร้องขอความช่วยเหลือ เรียกร้องขอสิ่งต่างๆ หรือว่าเอาความทุกข์มาให้คุณรับเอาภาระแบบนั้นนะคะ ชาวเมษ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่เอฟอ่านเรื่องราวเหล่านั้นให้ด้วยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่งนะคะ มีความเฟื่องฟู แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ และก็จะถูกหนุนหลัง คุณจะเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรดีๆ คอยหนุนหลัง มีกำลังใจดีๆ รอหนุนหลัง และเส้นทางของคุณนั้นเป็นเส้นทางที่จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แน่แท้ นะคะ รุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะอ่านคนออกมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะรู้ว่าใครแบบมาอย่างนี้ มาไม้ไหน แล้ว เป็นสิ่งที่น่าวางใจไหม คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนในเซนส์ใน ความกระจ่างแห่งภูมิปัญญามากๆเลยอะ ชาวเมษจะเป็นพลังงานนี้ใน2สัปดาห์นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรางวัลให้คุณก็คือต่อให้คุณจะเป็นตัวของตัวเองที่ ชัดเจนมากแค่ไหน หรือว่าบางครั้งบางทีก็ฝีปากคมกล้าซะเหลือเกิน หรือบางทีก็เหมือนกับ เด็ดขาดซะเหลือเกินที่จะปฏิเสธหลายๆเรื่อง คุณก็มีหนทางแห่งความเจริญ คุณก็เจริญรุ่งเรือง ต่อให้คุณไม่รักษาความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ เป็นคนที่ แบบ ไม่เอื้อต่อผู้ใด ที่ไม่เหมาะที่จะเอื้ออะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอื้อ คุณก็ไม่ได้เจอกับ สิ่งที่ยากลำบากเลย คุณก็ไม่ได้เจอกับสถานการณ์ที่จะสามารถบั่นทอนคุณจากความสำเร็จได้อะ ยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณยิ่งอุดมสมบูรณ์ คุณยิ่งมีโชคลาภเข้ามานะคะ abundance นี่ fulfillment นะคะ คุณยิ่งมีความสำเร็จ คุณยิ่งมีความก้าวหน้าเข้ามา คนที่เข้าใจคุณก็เข้าใจคุณอยู่ดี นะคะ คนที่ไม่เข้าใจคุณก็ไม่เข้าใจคุณอยู่ดี คุณรู้เรื่องนี้และรู้ได้อย่างกระจ่าง และคุณให้ความสำคัญกับคนที่เขาเข้าใจคุณจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่คุณนั้นได้มาแล้ว ความมีความนับถือในตัวเอง เคารพในขอบเขตของตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร และรู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ตนจะต้องทำ สิ่งใดที่ไม่ใช่หน้าที่หรือธุระของตนด้วยนะคะ ความมั่งคั่งก็จะยิ่งมีเลยนะคะ ยังไงยังไงตลาดก็ต้องการคุณ ต้องการสินค้าของคุณ ต้องการงาน ต้องการทักษะการทำงานของคุณ ต้องการความรู้ความสามารถของคุณ ไม่ว่าคุณจะผลิตอะไรออกมา คุณจะสร้างสรรค์สิ่งใดๆออกมา เป็นที่นิยมทั้งนั้น ขายดิบขายดี เป็นเทน้ำเทท่าทั้งนั้นนะคะ ได้รับความ มั่งคั่ง ได้รับเงินที่แบบเพิ่มพูนโดยที่บางทีแล้ว แทบไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายอ่ะ เหมือนกำไรเยอะมากนะ เหมือนเป็นคนที่จะได้อะไรดีๆมา โดยที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรที่เปล่าเปลืองนะคะ แต่ผลกำไรแบบโอ้ล้น ผลกำไรล้นนะคะ หลาย ไหลมาเทมาแล้วก็มีมากหลายยิ่งกว่าสิ่งที่ตัวเองลงทุนไปอะนะคะกำไรเยอะกว่าต้นทุนน่ะไม่ว่าคุณจะทำมาค้าขายสิ่งใดหรือลงทุนในอะไร เหมือนองค์ประกอบทางความรู้ไอเดียและสติปัญญาของคุณนะพาให้คุณแบบรับโชครับทรัพย์นะคะโดดเด่นมากๆเลยนะคะและในเรื่องของความรักด้วยยังไม่ทันได้พูดถึงนะคะ มีเกณฑ์ว่าความรักจะค่อยๆชัดเจนนะคะมีเกณฑ์ที่ มีคนในดวงใจ ถ้าคุณมีคนที่คุยกันอยู่คุณเป็นคนในดวงใจ เลยของเขาผู้นั้นของเธอผู้นั้นและมันแน่แท้อยู่แล้วว่าคนคนนี้มาเพื่อที่จะเคียงข้างคุณมาเพื่อที่จะ support คุณ มาเพื่อที่จะเป็นผู้ทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับการได้รับความรักและคุณดีพอนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีกันและกันในใจถ้าคนโสดก็จะเจอคู่ที่เป็นเช่นนี้มีเกณฑ์เจอมีเกณฑ์พบเลยนะคะแล้วปุ๊บปั๊บแบบ เข้าใจกันได้ดีเหมือนเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็เยียวยาใจของคุณหากเจอกันแล้วแล้วก็เจอคนที่คอยแบบเยียวยาเจอคนที่เป็นเหมือนแสงสว่างเจอคนที่เป็นเหมือนความอบอุ่นของดวงใจความใกล้ชิดกำลังจะเกิดขึ้น การลงเอยกำลังจะเกิดขึ้นสถานะผูกมัดที่มั่นคงจะเกิดขึ้นใน2สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองร่วมกันเปิดตัวกันและกันเปิดตัวแฟนอะไรแบบนั้นนะคะถ้าหากว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาก็ยังไงยังไงก็มีเรื่องราวอันมั่นคงเรื่องราวอันผูกมัดที่มั่นคงว่านี่แหละคือคนที่ใช่แล้วแหละคนที่จะลงหลักปักฐานแล้วแหละคนที่ให้ใจกันและกันอย่างเต็มที่ทุ่มเทเทหมดหน้าตักเพื่อรักกันคุณกำลังดึงดูดความรักนี้เข้ามานะคะท่านใดที่มีความรักนี้อยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะ คลายออกมาจากความวิตกกังวลอะไรบางอย่างและมีความชัดเจนกระจ่างในดวงใจต่างคนต่างชัดเจนว่า กันและกันนี่ใช่แล้วแล้วก็จะลงเรือลำเดียวกันน่ะนะคะจะแบบ เข้าสู่ความสัมพันธ์อย่างชัดเจนลงตัวและเต็มที่ใครที่เป็นแฟนเป็นคนรักกันอยู่แล้วอาจจะได้เฉลิมฉลองมีทรัพย์สินสมบัติร่วมกันมีกิจการใดๆที่เรืองรุ่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูร่วมกันนะคะประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้นะคะทำให้ใจฟูมีหนทางในการได้มาซึ่งสินทรัพย์ต่างๆนานาเพิ่มพูนเข้ามาอีกอย่างแน่นอนนะคะได้รับความรักการอุปถัมภ์จากคนรักมากๆเลย นะคะ และ ชาวเมษนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะ ชาวเมษนั้นมีเกณฑ์ที่จะ เจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่เป็น ภาวะชะงักชั่วคราวด้วยสำหรับบางท่านที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรที่น่าชื่นใจขนาดนี้นะคะ ถ้าหากคุณเจอการชะงัก มันจะเป็นการชะงักชั่วคราวการหยุด แป๊บหนึ่งและใน2สัปดาห์นี้มันจะมีสถานการณ์ที่ว่า เรื่องราวดีๆมาถึง โอกาสดีๆมาถึงข่าวดีนะคะ ความมั่งคั่ง โชคลาภมาถึงตัวนะคะ อยู่ๆก็แบบจับพลัดจับผลูมีโอกาสนี้มาให้ทำ มีเงินก้อนนี้มาถึงก่อน แล้วจึง ทำงานให้นะคะ มีเกณฑ์เห็นลาภผลมาเต็มๆนะคะ งานก็เข้าเงินก็เข้ามากๆด้วยนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ ดูสำรับนี้ค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้เป็นรางวัลกับชาวลัคนาราศีเมษใน2สัปดาห์นี้คืออะไรอีกคะ ความแน่วแน่อดทน ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ ไม่มีอะไรสามารถบั่นทอนชาวเมษได้ ต่อให้ใครจะว่าอย่างไร คุณก็จะเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสุนทรีนะคะ รู้จัก มีความรักด้วยนะคะ มีความรักนะคะ มีพลังงานที่ใช้ชีวิตด้วยความรัก และสนใจคนที่ตัวเองรักเท่านั้น สนใจคนที่เมตตากรุณาต่อตน และสนใจคนที่ตนเมตตากรุณาเท่านั้น ผู้ใดจะเป็นยังไงไม่สำคัญเลยในช่วงนี้ เหมือนกับว่า ชาวเมษจะเข้าสู่วิถีของการที่ว่า ไม่แบกภาระทางใจที่จะต้องสร้างภาพอะไรใดๆต่อผู้ใดอีกแล้วนะคะ ความรู้สึกสดชื่นลื่นไหลเข้ากันได้อย่างง่ายดาย น่าจะแปลถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โชคดี ที่จะเข้ามาหาชาวเมษเป็นรางวัลนะคะ แห่งชีวิต คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ ในระดับที่ว่าใครพยายามจะแบบทำให้คุณเดือดร้อนแค่ไหน คุณไม่เดือดร้อนเลย คุณพลิกแพลง คุณหาทางออก คุณแก้ไขปัญหาได้เร็วมาก พลิกกลับมาแล้วได้รับความสำเร็จเสมอ เป็นผู้ที่จะได้รับความก้าวหน้า เป็นผู้ที่จะได้รับข่าวดีที่ทำให้ตัวเองยิ่งไม่ต้องเหนื่อยอะถ้าหากว่าเจอเรื่องอะไรแล้วมันเป็นปัญหา พอคุณเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น เปลี่ยนไปรับงานใหม่ เปลี่ยนไปรับโอกาสอะไรใหม่ๆ งานนี้ก็ยิ่งได้กำไรมากกว่าเดิม แถมเหนื่อยน้อยลงนะคะ ชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ว่าได้ใช้ชีวิตตามสุนทรี ได้ใช้ชีวิตอยากทำอะไรก็ได้ทำงานแบบที่ตัวเองชอบ อยู่กับคนที่ตัวเองรัก เดินบนถนนเส้นทางนี้ที่ตัวเองปลื้มปิติ เป็นเส้นทางที่ตัวเองจะได้ใช้เวลาของตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อตัวเองและคนที่ตัวเองรักอย่างแท้จริง ความรู้สึกสดชื่นลื่นไหลและเข้ากันได้อย่างง่ายดาย swim นะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวน้ำตก เที่ยวสถานที่ที่ใกล้น้ำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ใน 2 สัปดาห์นี้ แต่ถ้าหากไม่ใช่ล่ะ อาจจะไปแบบว่ายน้ำเล่น ถ้าหากไม่ใช่อีก <laughs> ถ้าหากไม่ใช่อีก มันจะแปลว่า คุณจะเจอความสัมพันธ์ คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่เข้ามาเยียวยา และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่า ไม่ว่าจะทำยังไงคุณก็ชื่นใจไปหมดเลย เขาจะเข้ามาแล้วทำให้คุณชื่นใจไปหมดเลย คุณจะทำให้เขาหรือคุณก็จะทำให้เธอชื่นใจไปหมดเลยนะคะ ภายใน 2 สัปดาห์นี้ทุกอย่างจะรื่นรมนะคะ ความสัมพันธ์จะเข้ากันได้ และเข้าใจกันอย่างที่สุดเลยนะคะ ถ้าหากว่าเคยแบบน้อยอกน้อยใจในตัวกันและกัน หรือเคยรู้สึกไม่เข้าใจ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือคนรักของคุณอาจจะแบบ เป็นกังวล และโหยหาคุณสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างก็จะลงเอยและเข้ากันได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าชาวเมษอาจจะเป็นคนที่แสดงอะไรบางอย่างที่ว่าทำให้คนรักรู้สึกมั่นใจนะคะ รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกมั่นใจ Be Spirit Sweet Result Await นะคะ ผลลัพธ์อันแสนหอมหวาน ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนงดงาม บางท่านก็จะได้ไปเที่ยวกับคนรักนะคะ บางท่านก็ได้ไปออกเดทกันนะคะ Be at home อยู่ที่บ้าน มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องบ้านนะคะ มีข่าวดีเรื่องของการลงหลักปักฐาน สี่ไม้เท้า มีข่าวดีเรื่องของ การ ได้รับความสำเร็จ ได้รับความเจริญรุ่งเรืองจนตั้งหลักตั้งตัวได้ ทีนี้จะมีความเสถียร จะมีเสถียรภาพมาก ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความมีเสถียรภาพนะคะ หรืออ่านอีกทางหนึ่งด้วยว่า ชาวลัคนาราศีเมษ สิ่งที่ตัวคุณจะได้รับเป็นรางวัลก็คือว่า คุณเหมือนกับชีวิตของคุณเริ่มสะดวก เริ่มง่าย ทำอะไรแบบที่บ้าน ทำอะไรบ้านๆ ทำอะไรไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ แต่กลับขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่ผลงานกลับยอดเยี่ยม ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องแบบโอเวอร์ ไม่เหนื่อยเกิน แต่กลับรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง เป็นเช่นนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็แปลว่าตื่นตระหนักรู้ในตัวเองตลอดเวลา เข้าใจว่าตัวเองเป็นใคร และ จะเป็นคนที่มั่นใจในการแสดงออกถึงความต้องการของตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวเมษจะได้รับอะไรภายใน2สัปดาห์นี้รางวัลก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และพาคุณไปสู่โชคชะตาอันสวยงาม หรือ transformation is beautiful นี้แปลอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะดูดีขึ้น คุณจะสวยขึ้น คุณจะหล่อขึ้นนะคะ คุณจะดูดีขึ้น ออร่าจับรัศมีจับ มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณจะมีแววว่าชะตาชีวิตของคุณจากนี้ ภายใน2สัปดาห์นี้จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และคุณจะได้ใช้ชีวิตแบบ เหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัย เหมือนทุกที่เป็น safe zone ของคุณ เหมือนออกไกลห่างจากบุคคลเป็นพิษ เหมือนหลุดออกมาจากคนที่จ้องหาวิธีการ เอาผลประโยชน์จากคุณ หาวิธีการได้เปรียบคุณนะคะ เหมือนสลัด พลังงานเหล่านั้นออกได้หมดเลย <laughs> แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันง่ายขึ้นมากๆเลยอะนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จบแล้วนะคะ แล้วความมั่งคั่งมานะคะ ทรัพย์ก้อนโต ทรัพยากรก้อนโตมา และได้มาในแบบที่บางทีลงทุนน้อย ลงทุนน้อยด้วย ได้ผลกำไรมากนะคะ บางท่านหมายถึงการทำงานนี่แหละ แต่บางท่าน โชคลาภมาจริงๆ The Sun นะคะ Sweet Result Await บางท่านก็มีโชคลาภมาถึงตัวนะคะ ลาภลอยนั่นแหละการลุ้นรางวัลนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ต้องไปแบบลุ้นรางวัลในทางร้ายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อนุญาตให้ลอตเตอรี่อะไรแบบนี้เท่านั้นนะคะ <laughs> มีการบอกด้วยนะคะ เพราะว่าชาวเมษน่ะ ถ้าหากว่า จะมีดวงถูก จะมีดวงลุ้นรางวัลน่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ ต้องเป็นคนที่เขาแบบมีวาสนา มีกุศล ที่ทำด้านนี้มาจริงๆ ทีนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ไม่ได้มีพลังงานนี้ไปซะทุกคนน่ะนะคะ เพราะฉะนั้น หวัง ถ้าจะหวังเนี่ย หวังในด้านของการลงมือทำ คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามากๆ และหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนการลุ้นโชค ดวง ถูกหวย รวย มั่งคั่งอย่างบุญใหญ่หล่นทับนั้นน่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นชาวเมษบางท่านมีนะคะ มีลาภอย่างนั้นมาหนุนส่ง แต่ว่ายังไงยังไงฝากใจไว้ที่การสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าการ create การสร้างสรรค์นี้ยังไงก็จะทำให้คุณนั้นมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะคะ มาแล้วพลังงานดีๆนี้นะคะ เตรียมตัวรับได้เลยบุญใหญ่หล่นทับเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาจากการลงมือทำนะคะ คุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น คุณจะเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตง่ายๆ แต่ลาภผลมาเต็มนะคะ การได้ใช้ชีวิตง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอเรื่องวุ่นๆ ไม่ได้เจอการถูกโจมตี ไม่ได้เจออุปสรรค หรือว่าไม่ได้เจอการถูกแบบปองร้ายนะคะ แต่สิ่งนั้นน่ะ ผิวๆอ่ะไม่สะเทือนไม่ระคายพลังงานความ แข็งแกร่งนะคะ strength พลังงานของความแข็งแกร่งทาง จิตวิญญาณบารมีของคุณได้นะคะ นี่คือวาสนาที่คุณจะได้รับนะคะ แล้วก็รับความเป็นสิริมงคลแห่งความรักไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวเมษทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนา ในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ